สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในการ Review ตัวละครใหม่ล่าสุดอย่าง Urouge ครับ เพราะว่าผ่านสุโกยเฟสมาเนี่ยผมยิงได้เจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น rookie จากยุคสมัยที่เลวร้ายที่สุดของอาการ์ตูนนั่นเอง ซึ่งตัวนี้ออกมาในการ์ตูนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักนะครับ ก็มาดูความสามารถในเกมกันเลยดีกว่าครับผม เจ้า Urouge เนี่ยจะมีค่า status ที่ดูธรรมดาธรรมดาในร่าง สี่ ดาวครับ แต่ร่าง ห้า ดาวเนี่ยบอกเลยน่าเกรงขามมากๆ เป็นตัวละครสายพลังใจที่โจมตีรุนแรงมากๆเลยนะครับ พลังโจมตีสูงถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม หน่วยเลยทีเดียว แล้วความสามารถท่าไม้ตายกับกัปตันนี่เรียกว่าไร้เทียมทานเลยทีเดียว เมื่อตั้งเป็นกัปตันแล้วก็เพื่อนเนี่ยจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครกลุ่ม Striker นั่นเองนะครับ หรือสายชกครับ ใครที่ โจมตีประเภทใช้อาวุธแปลกๆ ไม่ใช่ของมีคมนะ อาวุธแปลกๆ ประเภทค้อนกระบองหรือโล่หรืออะไรเนี่ยเนี่ยครับ ตัวละครที่ผมจัดทีมเข้ามาเนี่ย จะเป็นตัวละคร Striker ทั้งนั้นเลยนะครับผม เพิ่มพลังโจมตีไป สอง เท่าครับ และเพิ่ม เอช พี หนึ่งจุดห้า เท่าครับ ใช้เป็นตัวเพื่อนแล้วก็กัปตันเนี่ย ก็จะเพิ่มพลังโจมตี สี่ เท่า และเพิ่ม เอช พี สองจุดสองห้า เท่าด้วยกันนะครับผม เอาละครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันในการไล่ล่าของสโมเกอร์นั่นเองนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณน้องกันด้วยนะครับ ที่ตั้งเจ้า Urouge ร่าง ห้า ดาวเนี่ยไว้ให้ผม Review นะครับผม โอ้โห แถมจัดเต็มเลเวลกับอะไรมาเรียบร้อยขนาดนี้ครับ ขอบคุณจริงๆเลยนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นกันด้วยนะครับผม โอเคครับ เมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าสโมเกอร์ครับ เราจะโจมตีเขาได้รุนแรงแค่ไหน อ่า เห็น เอช พี ของผมไหมครับ เอช พี สูงมากๆเลยเห็นไหมครับ สองหมื่นหนึ่งพัน เลยทีเดียวนะครับผม เนื่องจากว่า ความสามารถกัปตันนั่นเองนะครับ อ่า ไปตีเขากันเลย นี่ โอ้โห ถือกระบองฟาดครับ โอ้โห ต่อยแล้วถอนหมัดครับ อือหือ อุซบตีมิด อืม เอา อาวิด้า อาวิด้าทุบไปครับ พลังโจมตีกลางๆนะครับ ด้วย ด้วยการ boost เพิ่มขึ้นมา สี่ เท่าเท่านั้นเอง เอาละครับว่ายังไง อ่ะ มีเนื้อกิน กินเนื้อครับ อ้าว ไม่กินเนื้อเฉย ตี perfect ซะงั้น <laughs> ไม่เป็นไร นี่ต่อยครับ อือหือ ต่อยหมัดซ้ายแล้วต่อยหมัดขวา หมัดขวาแล้วหมัดซ้ายจัดไปครับ หนักๆเลยนะฮะ นี่กินเนื้อโชว์ ไล่ลูกแก้ว ไล่ลูกแก้ว นี่ ต้องแบบนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็กำลังชาร์จเพลินให้คุณผู้ชมจะได้เห็นท่าไม้ตายกันด้วยนะครับ ท่าไม้ตายบอกเลยครับว่า สุดแจ่มอะ เจอถอนหมัดหน่อยโชกโชกอืม รุนแรงแน่นอนครับร่างห้าดาวนี้โจมตีรุนแรงมากๆ พันสามร้อย เลยทีเดียวนะฮะมาดูกันอีกทีนึงอู้ ปุ้งนะครับลูกแก้วไม่ตรงสีก็เลยไม่แรงนั่นเองไม่เป็นไร นี่โอ้โหกดพลาดกดพลาดอยู่โอ้โห เนื่องจากไม่ได้ฝึกมานะครับงั้นเราตั้งใจกดกันสักเล็กน้อยมา โอเคครับตั้งใจกดก็ทำได้นะครับพี่บอยครับ เอาเลยครับผมแต่ผมต้องชาร์จ turn สักเล็กน้อยด้วยนะครับเพราะว่า อ่ามันต้องใช้ turn ในการชาร์จถึงยี่สิบห้า turn เลยทีเดียวถือว่านานนะ ถือว่านานมากๆเลยนะครับในการ ชาร์จ turn เจ้าเนี่ยนานจริงๆ โอเค สวยงามเอาละครับเรามาชาร์จกับเจ้าเต่า เจ้าเต่าไดเมียวตัวนี้จะ เอช พี เท่าไหร่ครับ ชาร์จได้กี่รอบเนี่ย เนื่องจากว่า เอช พี เราเยอะครับเราก็สามารถยืนต่อกรกับเต่าสบายๆกันไปเลย มาครับ นี่ ชาร์จกันไปชาร์จกันไป ควงควงเสาเสาแล้วทุบควงเสาแล้วทุบ เสานี้มีไว้ทำอะไรนะครับมีใครรู้บ้างนะ โอเคครับเรียบร้อยครับไดเมียวกระเด็น <laughs> โอเคขออภัยคุณผู้ชม นะครับผมแคสหลายคลิปเริ่มเจ็บคอครับคุณผู้ชมเอาเลยครับมา มา เสาทุบไป เอาเลยครับป่ะ รู้สึกว่าอีกตัวเป็นสายพลัง สายพลังไวด้วยนะครับ โอ้โห ไม่คลานามือครับด้วยบูสต์พลังที่เพิ่มมาครับสามารถโจมตีได้รุนแรงเช่นกัน เปลี่ยนเป้าหมายดิเปลี่ยนเป้าหมาย เรียบร้อยไป นี่ครับใครโจมตีไม่ถูกใจเราต้องเปลี่ยนเป้าหมายครับ เรียบร้อยครับ เอาล่ะว่ายังไงเวฟนี้ครับไม่มีใคร turn หนึ่งเลยเสร็จเราแน่นอน จะมาก โอ้โหถึกถึกมาจากไหนเนี่ยถึกมาจากไหนไม่ตายง่ายด้วย เอานี่ไป เอานี่ไป ร่วงแน่นอนครับเจอห้าดาวชก เอาละครับยืนแท้งเลยครับ เหลืออีกห้า turn เท่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเรายืนรับ damage กันเลยดีกว่าเท่ อ่ะตีเต่าก็ได้อ่ะ อ่ะตีปูดีกว่ารู้สึกปูเลือดน้อยครับไม่ ไม่ ไม่กระเด็นครับ นะครับเต่าตีเบากว่าก็ให้เต่าตีมาครับสบายสบายกินเนื้อโชว์นี่ เอาละครับปั้นลูกแก้วกันนิดนึงนะฮะ เอาละครับ turn สุดท้ายแล้วนะครับจัดไปครับไม่ไม่ไม่กดสามคนเรียบร้อยครับ ได้ลูกแก้วได้สองลูกครับได้โปสเตอร์เต่าไดเมียวมาด้วยนะครับผม เจอกับสโมเกอร์แล้วนะครับ เอาละครับขี่มอเตอร์ไซค์ไวเอาครับมาครับล็อกตัวละครกัปตันของเราครับ โอ้โหสี่ turn เลยทีเดียวแล้วโจมตีมา หกพันสามร้อยสิบ หน่วยผมจะใช้อุซบโกลเด้นบอลไปเลยครับ เบาะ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 แหม แบบนี้ต้อง สั่งสอนสั่งสอนนี่ปั้นลูกแก้วรอเลยนะครับ สามสี่ turn เนี่ย กินเนื้อดิโอ้โห ฮิวฮิวไม่ใช่เบานะครับผม หนึ่งพัน หน่วยเลยทีเดียวนะครับกับตัวละครธรรมดาธรรมดานะครับ ตอดอยู่นี่ มาครับ ปลดล็อกเราสักที นี่ปลดล็อกปลดล็อกได้แล้วนะครับ ใครจะตีสดอะไรเลยก็ได้นะครับผมซึ่งผมยังไม่ตีสดนั่นเองขอ ขอสู้กับสโมเกอร์แบบสมศักดิ์ศรีครับเราปั้นลูกแก้วกันสักนิดนึง เพื่อจะได้ดู damage อันหนักหน่วงนั่นเองมา เป็นยังไงครับได้ลูกแก้วสายพลัง อ่า บูสองคนเลยครับมาดูกันครับถ้าไม้ตายของอุรุสเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนครับมาเลย นี่ครับเบ่งกล้ามครับแล้วก็ต่อยเข้าไปที่สโมเกอร์ครับสร้าง damage ไป หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับและก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับ กลุ่มตัวละคร Striker หนึ่งจุดห้า เท่าเป็นเวลาหนึ่ง turn ครับคุณผู้ชมโอ้โหเอาละครับผมจะรุนแรงขนาดไหนไปดูกันเลย โอ้โหตีไป สี่แสนห้าหมื่น เลยครับ boost ไปแล้วนะครับผมและก็โดนโจมตีสวนมา หกพัน โอ้โหเกือบตายเลยทีเดียวนะครับงั้นมาดูอีกรอบนึงมาดูร่างห้าดาวใช้ท่าไม้ตายกันบ้าง ชกโอ้โหงัดด้วยโอ้สามหมื่นครับสร้าง damage ไป สามหมื่นสามพัน เลยทีเดียวนะครับรุนแรงกว่าตัวละครสี่ดาวนะครับผมและผมจะใช้บาเมนโก้ครับในการเปลี่ยนลูกแก้วให้ตรงสีครับเอามาทุบค้อนกันหน่อยนะครับ ภาค เปลี่ยนลูกแก้วมาครับทางนี้ครับสีแดงสดใสสายบูครับจัดกันหนักๆไปเลยดีกว่าครับ ค้อนหมัด บาเมนโก้ทุบ อาวิดาทุบเรียบร้อยครับ drop กล่องมาครับกล่องสมบัตินะครับผมอ่าเห็นความสามารถของอ่านักบวช Urouge กันแล้วนะครับผมโอ้โหความสามารถสุดแกร่งเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าเจ้านี่อยู่ในทีม มาโก้เนี่ยเก่งมากๆหรือทีมสายพลังใจในอนาคตเนี่ยนะครับผมเป็นตัวละครที่โจมตีได้หนักหน่วงมากๆเลยนะครับพลังโจมตีสูงมากๆนะครับใครที่ได้มาก็ดีใจด้วยนะครับขอขอบคุณน้องกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมโอ้โหสำหรับเจ้า Mad Monk Urouge ห้าดาวเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับได้มา Review นี้ก็ สมใจแล้วนะครับผมก็ หวังว่าเพื่อนๆจะติดตามกันดูนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ Review ความสามารถกันให้เห็นชัดๆไว้คลิปหน้าจะเป็นตัวละครอะไรเด็ดๆมาตามดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม